สวัสดีสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะไปที่เชียงใหม่นะครับ ไปที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ พอดีว่าหลานของผมนะครับ เข้าโรงพยาบาลได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เขาก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ ทีนี้เขาก็โทรหาผมให้ผมไปรับที่โรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังขึ้นรถแล้ว กำลังจะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศข้างทางนะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวประมาณอีกประมาณ ยี่สิบกิโลนะครับ จะถึงโรงพยาบาล ตอนนี้รถก็เยอะอยู่ ตอนนี้ก็ เวลาก็ประมาณบ่ายสามใกล้ๆบ่ายสี่แล้วนะครับ เดินทางคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเวลากลับก็จะได้กลับสี่คนนะครับ เพราะว่าที่โรงพยาบาลก็จะมีพี่สาวพี่เขยแล้วก็ หลานนะครับตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ ไปเราไปกันเลยครับ